ครับวันนี้เนื่องในโอกาสเดือนแห่งความรัก
ความรัก
เราก็เตรียมเพลงมามากมายทั้งเพลง
ใช่ครับ อ่า
ผมเชื่อว่านะคนเราเนี่ยที่ในเนี้ยวัยรุ่นไงมันก็ต้องมีแบบ
ใช่ความรักเหมือนเรียงสองด้านสองด้านใช่ป่ะ
ความรักมากอะไรอย่างงี้วัยฮอร์โมนวัยชิกกระดาวฟ้าฟิวจักรดิ้วติ๊งหน่องใช่
สองแบบใช่
อ่า
หลายคนอาจจะงงว่าผมทำอะไรนะครับผมก็ยังงงตัวผมเองนะฮะ ครับผม ถึงทุกคนจะไม่ขำแค่ได้รอยยิ้มของทุกคนก็ยินดีใจนะครับผม ครับผมวันนี้เราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเดือนแห่งความรักเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งคนที่แบบว่า อกหัก
แล้วก็
แซด
อ๋อ
หรือว่าแบบยังเศร้ายังไม่สมหวังกับความรักในเดือนนี้
ใช่แอบรักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ยิ่งเดือนแห่งความรักเห็นคนเขาจูงมือกันคนเขาจับมือกันไปดูหนังกันอะไรอย่างนี้เราก็แบบเศร้าใจ
ใช่
แล้วผมก็เชื่อว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเดือนแห่งความรักความรักกำลังแบบโอ้โห
กินแล้ว
หวานใช่
หวานใสเลย
ชื่น
บางคนนี่สู้พลังความรักแห่งสีชมพูไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่นะครับผมวันนี้เราก็เลยเตรียมเพลงแบบว่าเพลงโดนๆมาหลายเพลงเลยทั้งเป็นเพลงที่แบบว่าเศร้าแบบแทบจะขาดใจ
ครับ
หนึ่งเพลงหลายเพลงเลยไม่ใช่แค่หนึ่งเพลง
เอางี้เรามาซาวเสียงก่อนไหมว่าใครอกหักและใคร
โอเค เอางี้ดีกว่าต้องถามว่าใครโสดขอเสียงหน่อยเร็ว
คนเชียงใหม่โสดเยอะเนาะ
อ้าวใครมีแฟนขอเสียงหน่อยเร็ว เห็นไหมมันจะต่างกันจะไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยเรามีแฟนมันจะไม่มี
อ่า อ่า โอเคครับ
นะครับผมนะก็วันนี้เนาะเชื่อว่าคนอกหักเยอะ ในเดือนนี้
เยอะไหม
อะไรนะ
เยอะไหม
ก็เยอะนะดูจากเสียงกรี๊ดเมื่อกี้แล้วนะครับผมเราก็เลยเตรียมเพลงแบบว่าอกหักโดนๆให้ทุกคนนะครับผมใครโดนใจใครร้องได้กรี๊ดกันเลยร้องตามกันด้วยโอเค
อ่า
เสียงเบามากเลยอ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยเลย โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวสั่นกับความทรงจำ นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นกันภายในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวใจจะเปลี่ยนผัน ไป เธอ ยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นแย คงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยิ่งไหล ออกมา ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที เพียงเธอคนนี้คนเดิมกลับมา บอกเธอเกือบจะพันครั้งแต่มันก็ทำไม่ได้ เรื่องตัดใจ ทำเท่าไรไม่ได้สักทีว่าไง ไม่รู้ทำไมเวลาจะไปร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง บอกเลิกที่ไรสุดท้ายก็เป็นฉันเองที่เสียใจ ปากดีเหลือเกินนะเรา แค่ทิ้งคนที่ทำร้าย ใจ ที่เธอไม่ลงสักที
ฉันรอไม่นานทั้งคืนจะเปลี่ยนตัว
ไม่เอาเลย
ก็รอไม่นานทั้งคืนจะเป็นอย่างแค่ไหน อยู่กับชีวิตฉันอย่างนี้ ฉันเคยมีไม่เจอก็อายมันไม่ใช่ ที่ฉันต้องอยู่คนเดียว เพราะฉันเพิ่ง
เธอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป อยากจะยอมให้เราพลาดกันฉันคงจะพอรักเธอก่อนใคร ว่ามันสายไป มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รักมันทุกอย่างทุกถ้อยคำเมื่อความรักแต่ฉันก็ไม่อาจแน่ใจ ตรงนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจะมองหาได้ช่วยบอกที
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังอีกที่มาอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ใครช่วยกันร้องขอให้สมหวังกับความรักครับผม
ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไหนใครโดนใจก็เสียงดังๆหน่อยเร็ว โอ้โหเป็นไง มือกีตาร์ผมไม่เบานะครับผมบอกเลยนะครับ อาจจะไม่หล่อเท่าไหร่แต่อร่อยแน่นอนนะครับผม ผมว่าเรามาข้างหน้ากันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะไกล ทุกคนเกินไป
ครับผม
โอเคก็เพลงแซดก็ผ่านไปแล้วเนาะ ก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะโดนใจกันกับเพลงที่เราเตรียมมา ต้องบอกเลยว่างานนี้เราแบบตั้งใจมาก นั่งรถมาเป็น10 ชั่วโมงเพื่อแบบมาร้องเพลงกับทุกคนได้มาเจอเพื่อนๆสาธิตทุกคน ได้มาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรได้เปลี่ยนประสบการณ์ได้มาร้องเพลงด้วยกันเนาะก็นานๆจะมีสักครั้งหนึ่งก็อยากจะให้ทุกคนจำภาพบรรยากาศแบบวันนี้เอาไว้นะครับผม